คุณผู้ชมคะตอนนี้การเมืองเกาหลีใต้ยังเจอกับทางตันในสภานะคะหลังจากทั้งสองพรรคการเมืองหลักเนี่ยยังคุยกันไม่ลงตัวค่ะว่าจะหาทางออกให้กับประเทศได้อย่างไรท่ามกลางการประท้วงอย่างต่อเนื่องจากกรณีการประกาศใช้กฎอัยการศึกของผู้นำเกาหลีใต้เป็นครั้งแรกในรอบมากกว่า 40 ปีค่ะ บรรยากาศการประท้วงบริเวณด้านนอกอาคารรัฐสภาในกรุงโซลเมื่อคืนที่ผ่านมายังคึกคักเช่นเคยคุณผู้ชม บางคนบอกว่าดูแล้วไม่ต่างอะไรกับการมาร่วมคอนเสิร์ตนะคะ เพราะว่ามีทั้งการร้องเพลง มีการเต้นแล้วก็โบกป้ายไฟไปมาด้วยค่ะ โดยชาวเกาหลีใต้เขาออกมาร่วมชุมนุมกันทุกวันจนกลายเป็นกิจวัตรนะคะ เพื่อเรียกร้องให้มีการจับกุมตัวยุนซอกยอนประธานาธิบดีเกาหลีใต้ จากกรณีการประกาศกฎอัยการศึก รวมทั้งต้องการให้มีการยุบพรรค People Power Party หรือ PPP ซึ่งเป็นพรรครัฐบาลค่ะ หลังจากที่เมื่อวันเสาร์ที่แล้วสสพรรคนี้มากกว่า 100 คน เดินออกจากห้องประชุมเพื่อแสดงจุดยืนคว่ำบาตรการลงมติถอดถอนยุนออกจากตำแหน่งทำให้ญัตติดังกล่าวไม่ผ่านสภา ซึ่งสร้างความผิดหวังให้กับชาวเกาหลีใต้เป็นจำนวนมากค่ะ แม้เสียงเรียกร้องของประชาชนจะพุ่งตรงไปที่ตัวประธานาธิบดีแต่คนที่กำลังตกเป็นเป้าโจมตีทางคดีหนักที่สุดในตอนนี้และก่อนใครเพื่อนด้วยคือคนนี้คุณผู้ชม คิมยงฮยอนนะคะเป็นอดีตรัฐมนตรีกลาโหม ซึ่งกลายเป็นเจ้าหน้าที่คนแรกค่ะที่ถูกออกหมายจับอย่างเป็นทางการหลังจากที่ก่อนหน้านี้ถูกควบคุมตัวผ่านระเบียบฉุกเฉินแบบไม่มีหมายจับโดยอัยการมีเวลา 20 วันนะคะในการพิจารณาว่าจะส่งฟ้องหรือไม่อดีตรัฐมนตรีกลาโหมค่ะเขาโดนข้อหามีส่วนเกี่ยวข้องกับการก่อกบฏและใช้อำนาจในทางมิชอบซึ่งเขาถูกกล่าวหาว่าเป็นคนที่เสนอให้ยุนประกาศใช้กฎอัยการศึกที่ละเมิดรัฐธรรมนูญและผิดกฎหมายนะคะรวมทั้งสั่งการให้ทหารบุกเข้าไปในสภาค่ะเพื่อขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ของสส ข้อหานี้มีโทษตั้งแต่จำคุกอย่างน้อย 5 ปีนะคะจำคุกตลอดชีวิตหรือโทษสูงสุดคุณผู้ชมดูประหารชีวิตค่ะอัตราโทษจะแตกต่างกันไปตามระดับของการมีส่วนร่วมในการกระทำความผิดค่ะ แผงดอกไม้แสดงความขอบคุณและให้กำลังใจยุนถูกนำมาวางเรียงรายอยู่เต็มกำแพงด้านนอกสำนักประธานาธิบดีค่ะซึ่งนี่สะท้อนให้เห็นว่ายังมีคนอีกจำนวนหนึ่งนะคะที่ยังสนับสนุนผู้นำคนนี้โดยแม้ตำรวจจะยังไม่ได้ควบคุมตัวยุนแต่ก็มีการตั้งข้อสังเกตจากหมายจับของอดีตรัฐมนตรีกลาโหมเขาว่าอัยการน่าจะเก็บข้อหาผู้บงการหรือผู้นำการก่อกบฏเอาไว้ส่งฟ้องยุนนะคะในฐานะที่เป็นผู้ตัดสินใจเป็นคนสุดท้ายหรือไม่ค่ะ ขณะที่ในเมื่อวานนี้นะคะ ทีมสืบสวนพิเศษ พยายามเจรจาอยู่นานหลายชั่วโมงเพื่อเข้าไปตรวจค้นภายในสำนักประธานาธิบดีค่ะ หลังจากถูกทีมอารักขาผู้นำเข้าขัดขวาง โดยอ้างกฎหมายห้ามการตรวจค้นสถานที่เก็บความลับทางราชการ โดยไม่ได้รับอนุญาตค่ะ จนในที่สุดปัญหานี้การเผชิญหน้าแบบนี้จบลงด้วยการที่สำนักประธานาธิบดียอมมอบเอกสารบางส่วนให้กับตำรวจนะคะ ซึ่งทำให้ทางพรรค Democratic Party หรือ DP ซึ่งเป็นพรรคฝ่ายค้านหลักเนี่ยออกมาเตือนค่ะว่าถ้าทีมงานของประธานาธิบดียังขัดขวางการทำงานของตำรวจอยู่ต่อไป ก็จะโดนยื่นคำร้องในฐานความผิดก่อกบฏไปด้วยค่ะ เกมนอกสภาว่าเข้มข้นแล้วนะคะ ในสภาดุเดือดไม่แพ้กันคุณผู้ชม เพราะว่าฝ่ายค้านเดินเครื่องหาเสียงสนับสนุนญัตติถอดถอนผู้นำแบบเต็มสูบค่ะ หลังจากการลงมติในรอบแรกล้มเหลว เพราะว่าได้เสียงไม่ถึง 200 เสียงหรือว่า 2 ใน 3 ของทั้งสภา โดยฝ่ายค้านยังต้องการเสียงจากฝั่งรัฐบาลทั้งหมด 8 เสียงนะคะ ซึ่งการลงมติในรอบที่แล้ว มีรายงานว่าสสพรรครัฐบาลลงมติสนับสนุนการถอดถอน 2 คน สมมุติค่ะว่าสสทั้ง2คนนี้ยังคงมีจุดยืนเดิมในการลงมติในรอบที่ 2 ซึ่งเมื่อนำมาบวกรวมกับสสรัฐบาลที่ประกาศว่าจะโหวตสนับสนุนเพิ่มอีก 3 เสียงก่อนหน้านี้ นั่นเท่ากับว่าตอนนี้ฝ่ายค้านมีสสแปรพักจากฝั่งรัฐบาลอยู่ในมือแล้ว 5 เสียงนะคะ ยังต้องการเพิ่มอีกอย่างน้อย 3 เสียงเพื่อผ่านมติค่ะ นักวิเคราะห์การเมืองเกาหลีใต้หลายคนลงความเห็นค่ะว่าการลงมติถอดถอนผู้นำในวันเสาร์นี้น่าลุ้นค่ะ เพราะว่ากระแสกดดันจากประชาชนรุนแรงมากขึ้น จนทำให้นักการเมืองฝั่งรัฐบาลเริ่มหวั่นไหวนะคะ แต่แกนนำพรรคยังต้องการที่จะให้ยุนลาออกจากตำแหน่งเองในเวลาที่เหมาะสมค่ะ โดยเมื่อวันอังคาร คณะทำงานชุดพิเศษของพรรครัฐบาลเสนอแผนให้ยุนลาออกจากตำแหน่งในเดือนกุมภาพันธ์หรือมีนาคมปีหน้านะคะ เพื่อเปิดทางให้มีการเลือกตั้งในเดือนเมษายนหรือพฤษภาคม ซึ่งแผนนี้ยังเป็นเพียงแค่ข้อเสนอเท่านั้นค่ะ ยังไม่ได้รับการรับรองใดๆจากภายในพรรคค่ะ ล่าสุดหัวหน้าพรรครัฐบาลเริ่มเปลี่ยนท่าทีแล้วนะคะ โดยระบุว่าการถอดถอนผู้นำเกาหลีใต้เป็นเพียงทางเดียวในขณะนี้ที่จะทำให้ยุนยุติการปฏิบัติหน้าที่เพื่อปกป้องประชาธิปไตยและสาธารณรัฐเกาหลีค่ะ หลังจากการใช้วิธีอื่นในการโน้มน้าวยุนไม่ได้ผล คุณเจชตาคุณพรวดีดูเหมือนว่าตอนนี้พรรครัฐบาลอาจจะกำลังหาทางรอดให้กับตัวเอง เพราะว่ากระแส ต่อต้านจากทางฝั่งของประชาชนตอนนี้เริ่มลามจากตัวยุนเนี่ยมาที่ตัวพรรคการเมืองแล้ว ซึ่งไม่เป็นผลดีกับการเลือกตั้งในอนาคตเลยค่ะ